ชนแก้ว สวัสดีครับผมพ่อต้นครับ
สวัสดีครับผมอาฟู่ครับ
วันนี้ วันนี้จะมากิน ไอศครีมคือจริงๆแล้วที่บ้านเรานะครับก็จะมีของไอติมแบบนี้
ตลอด
ติดบ้านอยู่นะครับเพราะว่าลูกๆชอบกินไอติมนะครับตอนนี้ก็เลยเอามา ถ่ายให้ทุกๆคนดูกันว่า วันนี้เราจะมากินไอติมรสอะไรบ้างอ่าเรามาดูกันเลย อ่าผู้เปิดกล่องแรกเป็นรสเป็นรสอะไรเอ่ย
เปิดก่อนก่อนแรก ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตกล่องที่สองที่อยู่ทางพ่อเป็น
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่นะ ทั้งลูกทั้งยายเนาะชอบกินกันที่บ้าน
ปกติก็จะเป็นวอลบ้างหรือเนสเล่บ้างแล้วแต่
แล้วก็ ใช่ใช่ใช่ครับผม ก็สะดวก
เอานี้ก่อนเลย
ส่วนนี้สะดวกดีนะฮะแล้วก็เดี๋ยวให้ทุกๆคนดูก่อนว่ามีท็อปปิ้งอะไรบ้างนะท็อปปิ้งก็ นี่ทางนี้เลยอาฟูแก้วไหนเอ่ย
เอาฟูเอาแก้วนี้พิเศษเลย
อ่าเอาเลยอาฟูจะใส่อะไรก่อนไหมมี
อ่ะคุณพ่อคุณพ่อจะเอาแก้วไหน
ช็อกโกแลตเดี๋ยว อ่าอาฟูจะใส่ช็อกโกแลตไหมใส่ช็อกโกแลตก่อนไหม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใส่เดี๋ยวผู้จะใส่
อ่ะอาฟูตักเลย
โอเคคุณพ่อเลือกชาก่อน
อ่า อ่าได้ได้
อ่ะ
นี่นี่จับอย่างนี้ นี่ ขูดให้เป็นก้อน ขูดให้เป็นก้อนได้ไหมได้ไหมทำให้เป็นก้อนในลูก เอา
ได้แล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาแล้วก็นี่ นี่ไง
นี่
เอากี่ลูก
อย่าพูด
อืม อือฮึ
อ๋อ
เอาสตรอเบอรี่ได้ไหม
ถามทำไม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเริ่มจาก ของที่ผู้ชอบก่อนเลย
เอาเลยครับ
นั่นก็คือ เดี๋ยวผู้จะใส่เยลลี่ลงไป
นี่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 ช้อนอยู่นี่ครับ เอาเอาแก้วเอาแก้วไว้ตรงนี้เอาแก้วไว้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ทุกๆคนจะได้เห็นด้วย
มากกลัวกลัวกลัว
เอาให้สวยงามนะเอาให้เพื่อนเห็นแล้วเพื่อนอยากกินอ่ะ
ฮะ ไออันโป๊กเร็ว ออโต้ดูไว้กันให้ดีนะ จะทำเอาไว้
อ่า
เอาพ่อเริ่มดิ
ใส่เลย เออ
อืม
อืม
เอาให้สวยๆนะครับ
แต่แมวกรอบๆอันนั้นนะไม่ชอบ
อืม
อือหือ
โอ้โห ลาแลมแฮมแฮม
เขาเรียกว่าอะไรอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
มัสเมลโล่
ฮัลโหล ที่อาฟู ไปเดินเปิดท้ายแล้วเขา นั่นช็อกโกแลตใช่ไหม
แบบจัดเต็มกันมาก
นี่
ไปแล้ว
คอนเฟกไหมคอนเฟกคอนเฟกรสสตรอเบอรี่
ไม่เอา ไม่เอาอ่ะ แล้วก็ต้องที่นี่ด้วยทันนั่นแหละ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า
อ่ะ
ว่าว่าใครจะทำสวยที่สุด คุณพ่อหรือผู้ อ่าเอามาดีอันนี้ดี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  ไอศกรีมซันเดย์ ซันเดย์ซันเดย์ของอ่ะ
ก็มาใส่เบล ใส่หวานใส่หวานเดี๋ยวก่อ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 นเดี๋ยวเดี๋ยวเราพ่อก่อน
อื ม
เดี๋ยวเราพ่อก่อน
อืมใครจะทำได้ดีที่สุดใครจะทำได้ดีที่สุดหรือไอติมผู้จะละลายก่อน
เดี๋ยวเราพ่อก่อน
ใครทำได้ดีที่สุด
มันเมโลอร่อยไหมลูก
อร่อย โอ้เอามาที่เอาเอาเอา
กดตรงนี้เรากดตรงนี้
โอเคโอเค
ผู้กดได้ไหม
หมุนเป็นวงกลม
อืม
อืม
จริงๆ ไม่ไหวเลยสตรอเบอรี่เนี่ยหวานเกินเปรี้ยวเกิน ช็อกโกแลต
ของพ่อเสร็จแล้วครับเอาฟูช็อกโกแลตพ่อก็เลยเอาสตรอเบอรี่
อ่า ใครน่ากินที่สุด บอกคอมเมนต์ที อ่ะคุณแม่ลองทายที่ของของคนไหนน่ากินที่สุด
ผมพ่อก็เน้นเป็นสตรอเบอรี่เนาะพอดีฟู
อืมอ่าทาน
พอดีฟูช็อกโกแลตละพ่อก็เลยสตรอเบอรี่
อืมมากินกันเลย
อันนี้ช้อนแล้วฟูไม่ได้ กินกันกินครับทุกคน พอดีไอติมออกมาแล้ว มันละลาย อืม อืม
อะไรไม่ใช่ค่ะ
ใช่ใช่กินแล้ว อืม
เอาไหม
กินพอไหม
ไม่เอา ไม่ชอบกิน
ฟูไม่ชอบกินเปรี้ยวๆอืม ลูกกลับมาเนี่ยก็ มาเปิด ตู้เย็น ทำกินกันได้ ก็เลยก็เลยมีติดบ้านไว้ตลอด มีลูกเยอะครับก็เลยต้องซื้อแบบเป็นถังใหญ่ๆไว้
อืม
อืม
เดี๋ยวพอเรากินไอ้นี่กันแล้วอ่ะยังยังยังไม่จบนะเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราสองคนเดี๋ยวเรากินกล้วยก่อน
กินกล้วยนี่ใช่ไหม ได้
อืม เดี๋ยวพอพวกเรากินเสร็จแล้วอ่ะ
โอ้กินหมดหรือเปล่า อืม อืม ชนแก้ว อืม น้องขอน้ำเปล่าเพิ่มหน่อยครับน้องครับ พนักงาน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 ส่วนเส้น อืม
พูดเอาสีอ้าว หายสีหาย
คือหอยแล้ว กินเลยลูกกินเลยครับระวังหยดนะอืม อืม อืม ที่สำคัญเพื่อนๆอย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย
ช่อง
ใช่
ช่องอะไร
เบียร์ต้นแฟมิลี่
ช่องต้นเบียร์แฟมิลี่นะครับ
ต้นเดียวค่ะ
ฟูขอจะ ให้แม่ขึ้นก่อน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ครอบครัวของเราด้วยนะครับ ของพ่อจะหมดแล้ว เอาฟูอ่ะ เดี๋ยวต่อไปก็ เราจะมาทำ ใส่กล้วยกินกัน อืม เรากินถ้วยไปหมดแล้วเนาะอาฟูอยากทำกล้วยใช่ไหม
ไม่ใช่ ฟังฟังก่อนนะวิธีทำก็คือ
อ่ะ
ให้คุณพ่อกับกับฟูมาทำกลวยกันนะแล้วอ่ะพอทำกลวยต้องให้คุณแม่กินสองอันเลยใช่ไหมอ่ะ จะรู้ไหมว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงไปชมกันเลย
อ่ะ
อ่าพวกนี้
เอาของอาฟูอาฟูจะเอารสอะไรอาฟูชอบรสช็อกโกแลตอยู่แล้วล่ะ
อืม
อ่า
เออรู้แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อจะให้
อาฟูคิดอยู่อยู่ดีๆนะว่าคุณแม่ชอบช็อกโกแลต
อาฟูอาฟูเอาช็อกโกแลตใช่ไหม
ไม่ใช่อ่าเอาเอาผู้ออกคิดก่อนคุณพ่อทำก่อนเลย คิดก่อนคิดคิดคิด เมื่อกี้คุณแม่บอกว่าเอาช็อกโกแลตล้วนๆ อย่านะอย่านะ
มาพ่อตักให้ลูก
ไม่คุณพ่อทำก่อนเลย
เออ
อืม
ปกติคุณยายเป็นคนตักให้แล้วก็พี่โฟเป็นคนตักให้
อาฟูจะใส่อะไร
อืมของแม่ เอา เอ็น เอ็ม เอ็น สีน้ำตาลเลยแล้วกันนะ เอาสีน้ำตาลล้วนๆเอาสีน้ำตาลล้วนๆเอาสีน้ำตาลล้วนๆ สีน้ำตาล คุณแม่จะกิน ของใครแล้วคุณแม่จะบอกรสชาติได้ไหมว่าเป็นเป็นอะไร คุณแม่กินสองอย่างเลยนะ แล้วมองรสชาตินะ
เร็วๆนะไอติมหัวจะละลายแล้ว
เป็นยาพิษเลย นี่ คิดคิดคิด อุ้ย
มาเร็ว
เร็ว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 
หกหมดอาฟู เสร็จยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ่าถ่ายรูป
อ่าคุณแม่จะกินอันไหน
เย้ อันนี้เป็นไอศกรีมแบบกล้วยอ่าก็ใส่ท็อปปิ้ง นี่พอเป็นรสช็อกโกแลตนะครับแล้วช็อกโกแลตข้างบน อ่ะเรามากินกันเลยลูก
ไม่ใช่จะให้คุณแม่กิน
อ่าผู้ไอ้คุณแม่เลือกคุณแม่เลือกอันไหน คุณแม่เลือกอันไหนชูขึ้น
อืม
เอาของอาฟูละกันเพราะช็อกโกแลตล้วน
อ่าของอาผู้อ่าเอานี่พ่อก็ต้องกินเอง
อืม
อือหือ
อ่า
อืม แล้วผู้กินไหนกินไหมเอาควรไหม
ไม่เอา
อืม
อย่าพูดทำให้พ่อบ้าง
ไม่พ่อกินอย่างนี้เหรอ
อ้าว
อืม เอามาพ่อตักให้เอาช็อกโกแลตใช่ไหม
ใช่ เอาผู้กินมด ทุกคนผู้กินมด
อ่ะ มาถือให้พ่อก่อนแล้ว
เอาผู้กินมดคนเดียวเลยอ่ะ
อ่ะ เอ้ยโอ้โหฟูฟังไอติมโม่ เอาใส่ช้อปปิ้ง
ของผู้จะเป็นสีส้ม สีส้มแล้วก็บลู อืม
อร่อยไหมครับ โอเคครับ สำหรับกินไอศกรีมวันนี้ ก็ ต้องขอขอบคุณ ทุกๆคนนะครับที่กด subscribe กด subscribe ให้ นะครับกดติดตาม แล้วก็รวมถึงกดแชร์ให้ ช่องต้นเบียร์แฟมิลี่ของเราด้วยนะครับสำหรับ วันนี้ก็ต้อง ขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำ
ขอลาขอลา
ขอลาไปก่อน ใช่ไหม
เราพบกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีครับ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ม้าไม่ว่าจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ละ เพราะลาไปก่อน